この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
สวัสดีครับผมกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้อร่อยใช่ มันมีเสียงแทรกก็ตกใจ
ครับ
นี่เรามางาน Google ครับ
ครับมา
นะครับก็เปิดตัวก็คือแดกกันเลยทีเดียวเรามา เป็นตัวแทนทีมชาติไทย
ครับ
นะครับเอาศักดิ์ศรีกลับไปชาติเรานะครับไปแข่งกับ
ครับผม
youtuber 2ประเทศครับ
ครับ
วันนี้ผม
มากับใครครับ
อยู่กับนะครับสุดยอดนะครับแห่ง vlogger
ครับ
โหยิ่งคิดคำนานมาก
ใน 2016 ต้องบอกแล้วว่าศตวรรษที่ 20 ไม่มีใครเกินเธอคนนี้ครับ
เอ้ารออะไรครับ
ครับ
ต้องขอแนะนำตัวครับ
ครับผม
ครับแจ็คกี้ครับ
เซเลยครับ
แบบหงายเลย
น้องเมอา มากับพี่สาวน้องแจ็คกี้
อ๋อ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามาร่วมทีมกันนะครับเพราะนั้นเราก็ต้อง มีการพฤติกรรมในการแดกเกี๊ยวซ่าร่วมกัน นะครับซึ่งการสั่งเกี๊ยวซ่านี่ไม่ได้สั่งธรรมดาครับเราต้องสั่งแบบมีสำเนียงด้วย
จริงๆพี่เขาเรียนจบทางเอกญี่ปุ่นมา
เอกญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเหรอฮะ
ใช่อ่ะ
เหรอฮะ
เนี่ยอย่างเกียวซ่าคือ
เรียกว่าอะไรฮะภาษาญี่ปุ่น
เวลาสั่ง อันนี้คือเวลาเราจะเรียกแม่ค้าต้องหัวเราะก่อนไง
อ๋อครับอ๋อเขาจะได้รู้ว่าอารมณ์ดี
ให้เขา เป็นการเรียก
ใช้ได้นะเราอะไป
แล้วก็เวลาพอแม่ค้าสั่งมาปุ๊บก็จะพูดเลยว่า เกียวซ่า
เกี๊ยวซ่านะครับเพราะฉะนั้นเวลามาญี่ปุ่นถ้าคุณสั่งเกี๊ยวซ่าเขาจะไม่มาเสิร์ฟต้อง
ต้องพูดว่า
เกี๊ยวซ่า แล้วขำด้วยตอนจบนะครับอ่ะเราแดกเกี๊ยวซ่ากันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาไปดูที่ Google ไอ้เหี้ยตกใส่มือตะกี้ตัดออกนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่ออฟฟิศของ Google นะครับไม่สามารถเข้าไปได้ง่ายนะครับเพราะว่าคนปกติทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปกัน
ครับ
Google ไม่ได้เปิดให้ไป นะครับเราก็ยิ่งใหญ่ครับวันนี้มี youtuber จาก หลากหลายประเทศนะครับเต็มคันรถแน่นอนครับเราสองคนก็เด็กหลังห้องครับ
ครับ ครับผม
เราก็ครองรถ บัสข้างหลัง จริงๆไม่ได้อยากอยู่ท้ายรถหรอก
แต่
ข้างหน้าแม่งเต็ม นี่ครับเราเข้ามาในออฟฟิศ Google แล้ว
ครับ
Google ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรงอาหารของ Google นะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ เขาจะมีแคนทีนเป็นเหมือนแบบ โรงอาหารเนี่ย ให้พนักงานได้กินกันจะบอกว่าอาหารแม่งอร่อยมาก
บุฟเฟ่ด้วยแล้วก็มีนานาชาติเลยนะ
อยากแรกเท่าไหร่ก็แรกกันไปเลยอ่ะ แล้วแบบ
อันนี้อายกตัวอย่างก่อน
อะไรฮะ
มีแซลมอนอะไรเนี่ย
ตัวอย่างครับนี่ครับ มีแซลมอนมี น่าจะเป็นเนื้อย่าง แล้ว เมื่อกี้คุณสายบอกว่าไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมพนักงานส่วนใหญ่อ้วนขึ้นนะครับเพราะว่าดูวิวครับวิวข้างนอกครับเป็น วิวเมืองภูเขาไฟฟูจิ
เมือง
ใช่เห็นฟูจิซังอยู่ไกลๆแล้วก็ กินอาหารแบบนี้ ครับสบาย ครับ ที่นี่ YouTube Space เดี๋ยวเรา มาดูของจริงกัน มันเป็นยังไงครับ
ก็ YouTube Space จะเป็นที่ที่ให้คนถ่ายเหรอ
ถ่ายเลย
ฉันอ้วน
จะได้ไม่ต้องพูดเอง
ที่ให้ฟังฉันทำงานที่ให้YouTube Creator หรืออะไรเงี้ยค่ะ มาผลิต production ก็จะมีเซตให้มีอุปกรณ์มีทุกอย่างให้อะไรเงี้ยมาผลิตได้ฟรี
ครับ ครับ
ใครที่เป็น YouTube Creator อย่างเงี้ยถ้าแบบ subscriber เยอะๆ ดูน้องเขาเขาก็จะมาใช้สถานที่ได้ฟรีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาใช้สถานที่ได้ฟรีคือมี production มีทุกอย่างมีทีมงานมีคนถ่ายให้อะไรเงี้ย
อ้าวพี่
ครับ
ก็ย้ายมานี่สิ
นะฮะก็นี่เมื่อกี้ก็คุณสายใยนะครับผู้ดูแลเราจาก Google Thailand อยากมี subscribe เยอะๆนะครับดูน้องเขานะครับสวัสดีครับ ฝากด้วย
ไม่
ที่นี่ครับ YouTube Space
ที่นี่ครับออฟฟิศของ
สุดยอดครับ
GoWentGo ครับผม
อีกหน่อยนะครับผมจะสร้างอย่างนี้เลยฮะผมจะสร้างอย่างนี้เลยฮะ เพราะนั้นก็ สบาย
Subscribe กันเยอะๆ
มาดูกันนี่มาดูก่อนว่าเดี๋ยวจะสร้างตามให้เป็นแบบนี้เลยเขาก็จะมีแบ่งโซนนะครับเป็นแบบมีแบบห้องเป็น blue screen ด้วย ก็คือทำรายการผลิตรายการขึ้นมาได้หมด ก็ลงทุนไม่เท่าไหร่ครับที่นี่ดูจากอุปกรณ์แล้วก็ หลายล้าน มี 4K edit ด้วย นั่นแน่มันไม่ได้
แม่เราโอเคดิ ห้องมืด
ครับ
นี่เหมือนห้องอัดเสียง
เป็น ใช่ อยากทำอะไรก็ทำบูธ2
บูธหนึ่ง
ไปดูบูธ1ครับ
จงเปิด
ไปสว่าง ไงนะบอกแล้วว่า
ไม่ธรรมดา
ผมเชี่ยวชาญครับนี่ครับเป็น ศิลปะสมัยใหม่ นะครับ
เซเรียล
ใช่ เซอร์แล้วก็เลียวมาก
เรา
Thailand
เชิญค่ะ
แล้วเราก็จะได้
หัวหน้าทีม
เป็นจดหมายมานะครับ
อะไรมาฮะ
Puzzle Box ข้างในนี้ก็จะมีอาหาร
Oh, thank you.
นี่คืออะไรวะ
เฮ้ย
อ่ะ เปิดไม่ได้ด้วย อันนี้ก็ฮะอ๋อ power bank ให้ด้วย
เอาเหรอ
โอ้โห ได้ power bank ฟรี กลับแล้ว
กลับแล้ว
คุ้ม แล้วก็อันนี้คุกกี้หรือที่วาง
ใช่ใช่คุกกี้
ใช่เหรอ
กินได้ลองกิน
ขนมเซมเบ้ ไป
We need to go to Tokyo Station.
Yes, I will go now.
You're not supposed to tell.
ครับเราจะไปที่โตเกียว Station ครับ
ครับ
เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับผมมากครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนบ้าน
ครับผม
อยู่มาตั้งแต่เด็ก
ครับ
จนโตมาก็เราก็แค่เดินไปตามเส้นทางของ Google Map นะครับ
ครับผม
ที่นี่รปปงงิเดี๋ยวเราก็แค่เปิดนะครับ Google Map ก็จะบอกเลยว่าขึ้นสถานีไหนง่ายๆ สบายๆ
ครับ แต่ว่าเมื่อกี้เปิดดู ในนี้มันมีเหมือน quest เพิ่มด้วยนะ
อะไรนะ
quest ให้แกะปริศนากล่อง
ถามน้องดิน้องเรียนจบมาสูง
ครับผม
เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ด้านล่างเองนี่ค่ะ
เขาให้แกะปริศนา ซึ่งแกะปริศนาเนี่ยผลของมันเอาไปใช้ทำเครื่องนุ่งห่มได้
ฮะไม่ใช่แก่นะ
มีคนแก้ด้วย
เหนื่อยมากเลย
อ๋อเหนื่อยเพราะว่าเดินไกล
เหนื่อยเพราะแก่
เอาละครับ หลังจากเราต้องสังเกตมันอย่างดีนะครับ
นี่อันนี้เขาจะมี
อย่างนี้มาให้
เหมือนเป็น
ทำไมมันไปคนละด้านกับที่แม่งเขียน มันไปด้านนู้นได้ยังไงวะผมว่ามันหลอกเรา
東京メトロ日比谷線をご利用いただきまして
มันเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม
ありがとうございます。この電車は
มันต้องเป็นฝั่งนี้ดิ
銀座。
นี่สถานี
สถานีกินซ่า
ครับ
เรากำลังนั่งสายมารุโนชิไลน์ครับผม แล้วก็เราจะไปโตเกียว Station
เพื่อหา
หาสัญลักษณ์คือแบบนี้นะครับ และนี่ครับ ทีมงานคุณภาพของผม คุณภาพแย่มาก อัพรูปอัพอยู่
รับลูกอยู่
อัพรูปอยู่
มีเน็ตหน่อยไม่ได้
อ๋อทำงานทำงานนะครับ รางวัลของการชนะคือได้นอน
ใช่เราต้องไปตามหารถไฟชินคันเซ็นเราจะไปชินคันเซ็นรู้ปะ
เหรอ
เราต้องนั่งชินคันเซ็นเว้ยไปที่เมืองมูริ
วุ้นคานาซาวะหรือเปล่า
เพื่อ นั่นแหละ
แล้วไงต่อ
3 ชั่วโมงถึง
อ๋อ
เราจะได้นอนตอนนั้นนั่นคือรางวัลที่เรารอคอย
ป่าพอขึ้นไปบนรถแม่งมีเกมให้เล่นนี่
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยเราถึงทีมแรกแน่นอนเลยอ่ะ
โอ้ยเอาอะไรมามั่นใจขนาดนั้น
ที่เหลือแม่งโบกแท็กซี่หมดเลย
เออ เปล่าที่เหลือบอกขึ้นยังไงวะ แต่บางคน
เหมือนคุณป้าที่เพิ่งไปเมืองทองมา
ใช่นะครับนี่ไปช้อปปิ้งที่ งานโอท็อปมานะครับก็เอาของกลับมาด้วย อ่ะเพนสีเธอชอบอะไรมาบ้างอ่ะ เฮ้ยบอก turn right นะหลบเลยจ้ะ
ครับคราวนี้ก็เหลือแต่หาแล้ว
นี่ครับเรามาเจอแล้วนะครับตามนี้เลย
เป๊ะ
เป๊ะแล้วไงต่อ เรียบร้อยครับ ได้บัตรมาแล้วนะครับเราจะนั่งชินคังเซ็งไปคานาซาวะ
เพื่อไปเปลี่ยนที่พัก
เราเพื่อไปอยู่ให้ใกล้แผ่นดินไหวมากขึ้น
ขอบคุณมาก
นะครับ มันเป็นความตั้งใจของเราอ่ะกินเพจ ไปข้างในดีกว่า ตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่า ข้างๆดูงอแงมาก ดูแบบเป็นคนที่อยากนอน
เอ้ยเราไม่มีวิญญาณอยู่แล้วตอนเนี้ย
ตาใสเชียว
ใส่หัวไปอะเหรอ
อืม
เราต้องอดทนนะ เรามาสนุกสนาน สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ มันกำลังใกล้หน้ากูแล้ว เราจะต้อง พักผ่อน แล้ว
ถึงไหน
นั่นดิ คานาซาวะคานาซาวะจิกิ มาแล้วครับ
นี่คือความเจริญแรกของคานาซาวะ
ขอต้อนรับเข้าสู่คานาซาวะ
ที่นี่เป็นบ้านเกิดผมตั้งแต่สมัยนกอิจิ แล้วก็มาเพลงเสียงดังตกใจ นี่คือนาคาซาวะนะฮะภูมิภาคจูบุ เราก็เดินทางมาที่นี่กัน ตอนนี้นกบิน มีกาบินโปรยปลาย บรรยากาศอากาศหนาว แล้วก็
มีสาวๆมากมาย
สาวๆมากมาย บรรยากาศดีครับ น่ามาเที่ยว
นี่คือเสียงจากชาวบ้านที่พูดถึงนะครับว่า เอาละเรากำลังเข้าสู่เขตความเจริญนั่นคือช่วงของตลาด
ครับ
market เราอาจจะต้องข้ามถนน ถนนที่นี่อาจจะอันตรายหากคุณไม่ระวังคุณต้องข้ามมันอย่างยำเกรง
ครับ
ไม่เป็นไร เราเดินข้ามได้ไป เราใช้ Google Translate
ครับ
ในการแปลวันนี้ Google ส่งเรามาร้านอาหารที่ไม่มีภาษาอังกฤษเลยสักนิดเดียว
ครับ
วิธีการครับ คุณแค่เพียงถ่ายรูป
This is the first thing we're ordering. Plum wine with
มันจะสแกน เห็นไหมครับ มันจะสแกน
ต้องไม่ชวนก่อนนะคะก่อนอื่นเลย
สแกนเสร็จปุ๊บ
แล้วมันจะมีบล็อกมา
เอานิ้วรูด แปลเป็น ตับไก่ซอส หัวใจไก่
แก่ตั้งครรภ์
ไก่ตั้งครรภ์ด้วย
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย นี่คือเมนู ไก่ใส่ถ้วยครับ ถ้าเรากินอย่างนี้ ตอนนี้ 7 องศา ฉันหนาว หนาวมาก เดี๋ยวเราจะไปแข่งเกมแล้วนะครับ Google Adventure ของจริงนะครับ วันนี้ ทีมความพร้อมของทีมเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าเราซ้อมกันมา 3 เดือนนะครับ เพื่อ ที่จะมาชนะในวันนี้โดยเฉพาะ ถ้าไม่ชนะเนี่ย ผมบอกเลยว่าเอาเท้าของทุกคนเนี่ยมาเหยียบที่หน้าได้เลย
หน้าพี่
หน้ามึง
ปัส
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ตัวความหวังของเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ
ชิลมากเลย
อ๋อหมายถึงว่าอากาศที่นี่ชิลมาก
เราเนี่ยชิลมากเลยจะชนะไหมวะเนี่ย
จะแข่งนะฮะ
อ๋อจะแข่งแล้วการแข่งขัน
จะแข่งแล้วครับตัวผมเนี่ย
ก็ออก
มั่นใจกับทีมตัวเองไหมครับผม
เดินนำหน้าเลยเห็นปะ
มั่นใจค่ะ
เห็นว่าขนาดมาแข่งเรายังมาอยู่หน้าสุดเลย นี่คือความพร้อมของเราครับ
อันนี้คือ team leader ของโปรเจกต์ทั้งหมด
นี่ครับทีม leader
เดินเดินแบบเดินคู่อะ
ใช่แล้วใช่แล้ว เฮ้
Let's go.
อ่านตอนแรกน้ำตาไหลเลยฮะ
ทำไมครับ
อ่านไม่ออก
ฮะ
เขาให้เราไปตามสรุปเขาให้ทำอะไรนะ นี่มันเหมือนเล่าเรื่องราว
เดี๋ยวทำหน้ามั่นใจหน่อยฮะ
ไม่มีใครสนุกกับกูเลย
ไปครับเราถึงแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ดูให้ออกนะมันคือขนมของโชกุนเชียวนะ
ครับ
นี่ดอกกุหลาบหรืออะไรวะเหมือนกงจักรเลยอะดูสิ
นี่คือเดี๋ยวเราต้องเอาไปถวายเหรอ
ใช่เราต้องไปถวายท่านโชกุน
ไป
And this
This is
ไป80เยอะแล้ว
สุดเลยค่ะ
No the no ถึงแล้วคานาซาวะโนะ museum
ครับผม
ห่วยแตกมากเลย
ขอให้ส่งออโร่ไปหาคนดูแลโรงแรมแห่งนี้ ที่เบอร์นี้ว่าเรามาถึงแล้ว การสาธิตการหยอด
หยอดตาที่ถูกต้อง
ยังไงนะ
เราก็ต้องเปิดฝานี่ก่อน
ครับผมเปิดแล้วครับ
เปิดตาอย่างเงี้ย
เปิดตาแล้วฮะ
เปิดตาล่างด้วยแหกตาล่างลงมา
อย่างเงี้ยเหรอ
เออเฮียน่ากลัวมากน่ากลัวไม่ใช่อย่างนี้ก็พอ เงยหน้าสิ
โอเค แล้วไงต่อ
แล้วหยอดลงด้านล่างน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ไม่น่าเลยแมท
อ้าว
เห็นขึ้นดูแล้ว
จริงเหรอ
ありがとうございました。
ありがとうございました。
Very good. The left arm face to the center. Yes.
Very good. Make a step. Make pose. Okay. Shout, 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 shout. Okay. Try. Swing. Hey. Shout. Shout. Okay. Next step back. Step back. Change. Left arm straight.
Okay, together next. Step back. Step back. Okay. Right, left. Yep. Yep. Left arm here. Okay.
ครับผมวันนี้มาเรียนซามูไร
ครับ แล้วก็จบการเรียนซามูไรเสร็จเจ็บตูดครับ
ครับ
เพราะว่าตอนตายตูดกระแทกพื้น
นอกจากเจ็บตูดแล้วยังเจ็บคออีกนะ
ครับผม แล้วเรายังไงนะ เราไปไหนนะ
เราไป park ที่เราบอกเธอเมื่อกี้
park ในเลิศ
ปังเลย ตอนนี้เราอยู่ที่กิจกรรมสุดท้าย
ครับผม
คือ
เราจะมาตามหาต้องใช้ Google Street View ดู
นี่ไงหนึ่งนี่ไงสอง
บอกเขา one and two
สาม
three three right.
So I need to give you a stamp.
โอเค
Thank you.
ไปขวา
ที่คนนู้นตรงนู้นวันนี้นะครับ เราชนะแน่ๆ ว้าว เพราะว่าเราทำได้ดีมาก และทุกเกมของเรา ที่นี่นะครับเป็นสวนมีชื่อว่าอะไรวะ เคนโรคุน เคนโรคุนการ์เด้นก็เป็นสวนที่ต้องเสียค่าเข้านะครับ แต่ผมไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่า Google พาเข้ามา ข้างในสวยใบไม้เริ่มแบบร่วงเริ่มสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ยเหมาะกับการมาเที่ยวพักผ่อนควรมาอย่างยิ่ง
อ่า
คอยก็ไหว
เผ็ดเหรอพี่
ฮะ
เผ็ดเหรอ
เผ็ดที่อะไรหนาว
ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ดีกว่า
กดดูไม่ได้ กูไม่กล้ามือออกมาจากทุกที่ที่มีอยู่ มาเที่ยวต้องเตรียมตัวนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่เตรียมตัวเนี่ย เราก็จะหนาว
แต่เอาจริงนี่ถือว่าใส่มาหนาแล้วนะ
ยังมันได้หนาได้มากกว่านี้อีก บอกเลยนี่ตอนนี้ความรู้สึกยิ่งกว่าโดนตบหน้าอีก หน้าชา
ได้ไหม
นั่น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 ชอบใช้ความรุนแรง นี่นะครับ นักเลงโตนะครับ คนข้างๆผม คุณเมอาเนี่ย
ให้
นะครับเขาเป็นคนที่เกเรครับ
ทำไมฮะ
ถ้าใครคนจะไม่เคยเห็นในมุมนี้ของเขาเพราะว่า เวลาเขาทำคลิปเนี่ยเขาจะแบบ
คืออันนั้นมันเป็นตัวตนของเขา
เป็น อ๋อแล้วเนี่ย
บางทีเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรวะทำตัวให้กลมกลืนกับคนที่อยู่รอบข้างอะที่หรอกวะ
อ๋อ ถ้าคนเล่าข้างเราเลว
ก็ต้องเลวไปด้วย
อย่างนี้นี่
แล้วเพราะฉะนั้นที่ทุกวันนี้ที่เกเรเพราะชอบปากคนเรา
เราเกือบเป็นอะไรนะ
เป็นคนไม่พูดตรงๆปากแข็งไง
พูดไง อ๋อปากแข็ง
ใช่
อ้าวมึงไม่ได้ถ่ายกูหรอก
ถ่าย
อย่าโกหกในกล้องแพนนู่น
ฮะแล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ศูนย์อพยพผู้ประสบภัยหนาวครับ
ครับผม
นะครับ
ดูบรรยากาศรอบๆ
ครับผม นี่คือผู้คนที่ตัวหนาวสั่นด้วยอุณหภูมิกว่า 6 องศาที่คานาซาวะแห่งสวน คาซิกวงนะครับ ชื่ออะไรวะขอดูอีกรอบ โอ้โหท่านหลอกข้าเก้าอี้ท่านเกือบจะพังเมื่อกี้นี้
โฟเลน
โฟเลนเลนโฟจริง เลนโฟพร้อม
ครับผม
นี่นะครับนี่คือ
งานเลี้ยงปาร์ตี้
อยู่ในปาร์ตี้
อินปราสาท
ในปราสาทครับ ก็ที่เขาเตรียมมาให้นะครับ ก็จะมี แก้วช็อต แล้วก็มี
น้ำเขียวเฮลบอย
น้ำเขียวกินอร่อยเฮ้ไอ้บ้าไม่ใช่นะโอ้โหเย็นชิบหาย ไม่ต้องแช่ตู้เย็นใดทั้งสิ้นครับ เย็นอัตโนมัติ
ครับผม
อันนี้น่าจะเป็น
สาเกเหรอ
ยิ่งกว่าข้าวคือยอดข้าวครับ นี่คือยอดข้าว ตกใจ
เสร็จแล้วใส่อะไร
ไม่เราใส่ตังเข้าไป
ใส่แล้ว
ไม่เราก็เลือกว่าจะเอาอะไรบ้าง
เลือกแล้วสั่งทอนได้ยังไง
ราเมงข้อไก่ ก็ตัวได้กดนะครับ เราก็จะกดกดกดปุ๊บก็ได้นี่ออกมาแล้วก็ ปุ๊บมันก็จะมาติ๊กเลือก option ออกมา เส้นบางเส้นหนาเส้นใหญ่เอาอะไรบ้าง ข้างนอกหิมะตก
นี่คือรอเหมือนรอ เข้าห้องสอบเหรอ
ใช่รอห้องสอบว่า อาจารย์ยังไม่มาคุมสอบ นี่จะมีให้เลือก ความแข็งของเส้นการลวก น้ำมันเยอะไหมกระเทียม อะไรนะ หอม onion เอาไหมไม่เอา หมูสไลด์ ความเผ็ด แล้วก็ texture ของเส้น แม่งมา detail
อันนี้คือห้องทำอันนี้คือห้องกิน
ใช่ เราจะแยกกัน มันก็จะเป็นช่องช่อง ช่องเนี่ยมันเปิดปิดได้ด้วยนะ ถ้าไม่อยากให้คนลอกก็ ปิดหมด แต่ถ้าอยากให้เพื่อนลอกได้ก็เปิดขึ้น
ありがとう
นี่คือต้นตำรับราเมงข้อสอบ ของแท้และแน่นอน บอกเลยว่า นี่ฮะมันก็จะมีถ้วยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำ ลอกอ่ะ อ๋อ
แก้วก็อยู่
ฮะ
ว่าถ้วยมันถ้วยเหรอ
ก็มันไม่ได้ไม่รู้มันไม่ได้เป็นแก้วไง ถ้วยชามาถ้วยชา
แก้วชา
ก็ได้
ที่เด็ดของราเมนข้อสอบคืออะไรฮะน้ำซุป
น้ำซุปอร่อยหมูเยี่ยมเส้นหนึบครับผม
น้ำซุปอร่อยหอยใหญ่ไข่แดง
ก๊อป ครับผม ของก๊อปเกรด A อะไรวะ ความเผ็ดระดับหนึ่ง แดกแล้วนะครับ รสชาติที่เรารอคอย รอคอยมาแสนนาน เฮ้ยอยู่ตอนนี้ถ่ายรูปสวยแน่นอน เร็ว
หิมะตกครับ
หิมะตก
เป็นหิมะแรก ในโตเกียวในรอบ54 ปี
นะฮะ
ครับผมนะครับขอบคุณนะครับที่ดูคลิปกันจนจบนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากให้กำลังใจหรือกดติดตามเรานะครับดูในคอมกด Subscribe กันด้านบนครับดูในมือถือกด Subscribe ด้านล่างนะครับขอบคุณมากครับผม